จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณจัดให้มีการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับทุกคน ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ความเสมอภาค และเสรีภาพในการพูด คุณให้อำนาจแก่คนรุ่นใหม่ เมื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ กระตุ้นให้เกิดความร่วมมือ คุณตระหนักรู้คุณค่าความหลากหลาย และปกป้องมรดกทางวัฒนธรรม แล้วจะเกิดอะไรขึ้น คุณเปลี่ยนชีวิต คุณเปลี่ยนชุดความคิด คุณสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นกับคนคนเดียวในครั้งแรก และหลังจากนั้นกับคนทั้งโลก ภายหลังการสถาปนาเพื่อตอบสนองต่อความน่ากลัวของสงครามโลกครั้งที่สอง องค์การ UNESCO ได้ดำเนินงานเพื่อส่งเสริมสันติภาพ และการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ผ่านการศึกษา วิทยาศาสตร์ธรรมชาติ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ วัฒนธรรม และการสื่อสารข้อมูลข่าวสาร เราทำงานร่วมกับประเทศสมาชิกต่างๆ ในภูมิภาคที่มีความหลากหลาย เพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม เริ่มตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงวัยอุดมศึกษา และระดับที่สูงขึ้นไป นอกจากนี้เรายังมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามพันธกิจขององค์กร ด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ วัฒนธรรม ตลอดจนการสื่อสารข้อมูลข่าวสาร UNESCO สำนักงานกรุงเทพ ทำงานร่วมกับรัฐบาล ภาคประชาสังคม และภาคีต่างๆ เพื่อพัฒนาความคิดเห็น ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ แบ่งปันข้อมูลข่าวสาร และช่วยเสริมสร้างศักยภาพของมนุษย์ พวกเราต่างอาศัยอยู่ในภูมิภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม UNESCO มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยพัฒนาให้เกิดความรู้ความเชี่ยวชาญในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการแสวงหาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆในอนาคต ร่วมมือกันสร้างสันติภาพ และสร้างแรงบันดาลใจ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างทั่วถึงและยั่งยืน หนึ่งพันธกิจที่ครอบคลุม หนึ่งวาระการดำเนินงาน หนึ่งวิสัยทัศน์ เพื่อโลกที่ดีขึ้น องค์การ UNESCO